เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
พลังประชารัฐแถลงขับก๊วนธรรมนัสรวม ยี่สิบเอ็ด คนผิดร้ายแรงต่อรองปรับโครงสร้างพรรคอุบขอตำแหน่งรัฐมนตรี นายไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยหลังที่ประชุมพรรคมีมติให้สสจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนพ้นความเป็นสมาชิกภาพ ด้วยมติ หกสิบสาม เสียงจากจำนวนผู้เข้าร่วมประชุม เจ็ดสิบแปด คน ซึ่งเกิน สาม ใน สี่ ของจำนวนผู้เข้าร่วมประชุมตามกฎหมายโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคได้ยื่นข้อเรียกร้องให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคปรับโครงสร้างกรรมการบริหารพรรคครั้งใหญ่หากไม่ได้ตามที่เสนอจะมีการเคลื่อนไหวกดดันบางอย่างแต่หัวหน้าพรรคเห็นว่าข้อเรียกร้องดังกล่าวมีความร้ายแรงจะสร้างปัญหามากเกรงจะเกิดความขัดแย้งครั้งใหญ่ทั้งยังเกี่ยวเนื่องกับความมั่นคงความเป็นเอกภาพและเสถียรภาพของพรรคได้โดยย้ำว่าสิ่งที่ร้อยเอกธรรมนัสเรียกร้องเป็นเรื่องที่พรรคไม่สามารถทำให้ได้จนในที่สุดพรรคจึงมีมติให้ทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนพ้นจากการเป็นสมาชิกของพรรคเพื่อรักษาสมาชิกส่วนใหญ่ไว้ขับเคลื่อนพรรคให้เดินหน้าต่อไปได้ทั้งนี้นายไพบูลย์บ่ายเบี่ยงที่จะตอบคำถามว่าในการต่อรองของร้อยเอกธรรมนัสเกี่ยวข้องกับตำแหน่งรัฐมนตรีตามที่มีข่าวออกมาส่วนหลังจากนี้สสกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสจะยังสนับสนุนรัฐบาลหรือไม่ต้องให้ร้อยเอกธรรมนัสเป็นคนตอบว่าจะมีอุดมการณ์จากนี้อย่างไรส่วนจะออกไปเคลื่อนไหวต่อรองตำแหน่งอื่นๆกับรัฐบาลอีกหรือไม่ไม่ทราบเป็นเรื่องของอนาคตแต่มั่นใจว่าการปรับเปลี่ยนครั้งนี้จะทำให้พรรคมีเอกภาพมีความมั่นคงมีเสถียรภาพและมีความเป็นสถาบันการเมืองมากยิ่งขึ้นขณะเดียวกันเชื่อว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องการยุบสภาแต่อย่างใดแม้ไม่มีร้อยเอกธรรมนัสแล้วแต่พรรคพลังประชารัฐก็ยังแข็งแรงอยู่เพราะยังเหลือสสอีกกว่าร้อยคนซึ่งจำนวนสสไม่สำคัญเท่ากับความมั่นคงและความสามัคคีในพรรคโดยที่เหลืออยู่ยังมีสปิริตเพียงพอและสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เพราะไม่กังวลเรื่องของสภาล่มเพราะยังไม่เห็นว่าจะเกิดขึ้นส่วนกลุ่มที่ออกจากพรรคไปแล้วจะสนับสนุนหรือไม่นั้นก็ขอให้ไปถามกันเอาเอง ขณะที่ล่าสุดค่ะนายกรัฐมนตรีย้ำยึดตามกติกาอย่าบิดเบือนสวสืบทอดอำนาจให้ไม่เกี่ยวข้องพลังประชารัฐขับกลุ่มธรรมนัสเป็นเรื่องของพรรคไม่คิดปรับครม.หรือยุบสภา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวภายหลังเป็นประธานการประชุมสบคว่าเรื่องการเมืองตนเคยพูดเสมอว่าตนเคารพในกระบวนการประชาธิปไตยซึ่งตนในฐานะนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าฝ่ายบริหารราชการแผ่นดินมีความรับผิดชอบในภาพรวมและเข้ามาตามกระบวนการของรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ซึ่งหลายคนไปบิดเบือนว่าสวสืบทอดอำนาจให้ตนนั้นถามว่าหากพรรคไม่มีคะแนนเสียงมากพอแล้วจะเสนอชื่อตนได้อย่างไรดังนั้นใครหรือพรรคใดคะแนนสูงแล้วเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีสวก็คงไม่มีปัญหาซึ่งย้ำว่ายอมรับกติกาทุกอย่างจึงอย่าเอาการเมืองมาพันกับทุกเรื่อง กรณีของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสพะเยาที่ถูกกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐมีมติขับพ้นพรรคพร้อมสสยี่สิบคน เป็นเรื่องที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคและหัวหน้าพรรคตนไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้อง เป็นเรื่องของพรรคดำเนินการก็เชื่อว่าเป็นการต้องการทำให้สถานการณ์ปกติให้ได้มากที่สุด โดยทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับประชาชนที่ต้องมองใครเป็นอย่างไร ดังนั้นขอให้ติดตามพฤติกรรมของแต่ละคนด้วยซึ่งตนไม่ได้กล่าวว่าใครดีใครไม่ดี แต่พฤติกรรมจะเป็นตัวกำหนดและให้ประชาชนคัดกรองในการเลือกตั้งครั้งต่อไป และยืนยันว่าตนไม่ได้คิดจะดำเนินการในเรื่องการปรับครม.หรือการยุบสภาอะไรต่างๆ โดยเฉพาะขณะนี้กฎหมายยังไม่เรียบร้อยจึงอย่าเอาทุกอย่างมาตีกันทั้งหมด ตนไม่ใช่คนที่จะพูดว่ารักใครชอบใครหลายอย่างต้องเก็บไว้กับตัว อย่างไรก็ตามขอบคุณประชาชนที่ยังคงเชื่อมั่นและเชื่อถือที่ผ่านมา ซึ่งตนได้วางอนาคตไว้พอสมควรโดยเฉพาะแก้ปัญหาที่หมักหมม เป็นภาระของตนที่ทำให้การทำงานใหม่ๆออกมาได้ช้า โดยต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่และข้าราชการด้วย ซึ่งตนเข้าไปลงรายละเอียดในทุกเรื่องอะไรติดขัดตรงไหนก็พร้อมสั่งการเพิ่มเติม ซึ่งไม่เคยว่างเว้นเรื่องของการทำงานถามย้ำว่าสรุปแล้วชัดเจนหรือไม่ว่าจะไม่ปรับครม.ในช่วงนี้ พลเอกประยุทธ์เองไม่ได้ตอบคำถามดังกล่าวทางนี้เมื่อถามว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้ส่งสัญญาณอะไรมาหรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าส่งความรักความปรารถนาดีให้กันเคารพซึ่งกันและกันก่อนจะเดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าในทันที กระทรวงพาณิชย์ตรวจเข้มสต็อกหมูดูเจตนาห้องเย็นกักตุนหรือไม่ขณะมีรายงานล่าสุด แปดพันสามร้อยห้าสิบสอง ตัน คุณขวัญใจนวลจันทร์รายงานค่ะ
นายบุญยฤทธิ์กัลยาณมิตรปลัดกระทรวงพาณิชย์ลงพื้นที่ตรวจสอบสต็อกเนื้อหมูที่โรงงานพิชามิตรกรุ๊ปเขตมินบุรีกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นโรงงานขนาดกลางมีความสามารถในการเก็บสต็อกได้ประมาณ ห้าหมื่น กิโลกรัมโดยทางกระทรวงพาณิชย์ได้เน้นย้ำให้ผู้ประกอบการเร่งบริหารจัดการสต็อกสินค้าออกให้เร็วขึ้นเพื่อที่จะเพิ่มปริมาณเนื้อหมูในท้องตลาดซึ่งจากการรายงานล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมตามคำสั่งคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการหรือกกด.ที่กำหนดให้ห้องเย็นที่มีสต็อกตั้งแต่ ห้าพัน กิโลกรัมต้องรายงานปริมาณการจัดเก็บมายังกระทรวงพาณิชย์นั้นพบว่ามีจำนวนหมูที่ได้รับรายงานเบื้องต้นกว่า แปดพันสามร้อยห้าสิบสอง ตันและสำหรับการรายงานสต็อกของห้องเย็นนั้นทางกระทรวงพาณิชย์จะมีการส่งทีมออกตรวจสอบจัดเก็บการระบายสต็อกเข้าออกดูเจตนาว่ามีการกักตุนหรือไม่หากพบมีการกักตุนส่งผลทำให้ตลาดเกิดความปั่นป่วนจะดำเนินการตามกฎหมายขั้นเด็ดขาดคือต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับขวัญใจนวลจันทร์ผู้สื่อข่าว ไอ เอ็น เอ็น รายงานค่ะ
จบการเสนอข่าว สิบสามนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.